สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของการถอนเงินฟรีนะครับ True Money Wallet นะครับจำนวน หกสิบ บาทจุดแปดศูนย์ สตางค์นะครับจากแอปหาเงินฟรีบนมือถือนะครับโดยที่ไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยก็เป็นยอดเงินที่ผมได้ทำการถอนไปนะจำนวน หกสิบ บาทจุดแปดศูนย์ สตางค์นะครับในวันที่ ห้า เดือน สิบเอ็ด นะครับก็ถอนเงินไปไม่นานนะครับเงินก็ได้เข้าที่ True Money Wallet เลยนะครับสำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับเข้ามาล่าสุดนะครับจากการถอนเงินไปนั่นเองนะครับจำนวน หกสิบ บาทจุดแปดศูนย์ สตางค์เข้าบัญชี True Money Wallet ในวันที่ ห้า เลยนะครับก็ถอนเงินไม่ถึง หนึ่ง วันนะเงินเข้าที่ True Money Wallet เลยนะครับใครสนใจดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับผมจากการเล่นเกมฟรีบนมือถือเนาะถอนเงินเข้า True Money Wallet ได้ขั้นต่ำที่ สิบ บาทนะครับถอนเงินได้สูงสุดไม่จำกัดเลยนะครับใครสนใจที่อยากจะลองเล่นแล้วก็ทำเงินดูตามที่ผมได้รับเงินมาเนี่ยดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์กันด้วยนะก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดตัวแอปกันก่อนนะครับผมสำหรับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับวิธีการดาวน์โหลดเนี่ยก็ให้เราดูรูปด้านซ้ายมือแล้วก็ดูชื่อแอปด้วยนะครับจากนั้นก็ค้นหาได้ในส่วนของ Google Play Store บนมือถือ Android ได้เลยนะครับสำหรับตัวแอปที่ผมใช้ในการเล่นเกมแล้วก็ทำการถอนเงินมาล่าสุดนะครับผมถอนเงินจากแอปนี้เลยนะใครที่มีแอปนี้อยู่หรือว่ายังเล่นอยู่เนี่ยก็ยังเล่นแล้วก็ทำเงิน True Money Wallet ได้เหมือนเดิมส่วนใครที่เป็นมือใหม่เพิ่งผ่านเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกแล้วอยากจะลองดาวน์โหลดไปเล่นให้เราค้นหาตามชื่อนี้ได้เลยหรือว่าจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้ผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไปให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยในส่วนของวิธีการสมัครแอปนี้ผมจะแนบวิธีการสมัครไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นวิธีการสมัครวิธีการถอนเงินและก็หลักฐานการถอนเงินทั้งหมดนะครับทุกอย่างที่ผมเคยรีวิวไปผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างนะครับสามารถกดเข้าไปดูได้เลยถ้าเราอยากจะดูการใช้งานในคลิปนี้ก็สามารถดูในส่วนของคลิปนี้ทั้งหมดได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้งานการถอนเงินครั้งล่าสุดที่ผมได้รับเงินมานะในส่วนของเมนูเนี่ยมีทั้งหมดนะครับสามเมนูด้านล่างเลยสำหรับเมนูที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของการเชิญเพื่อนนะการเชิญตรงนี้เนี่ยทุกคนสามารถทำได้ทุกคนมีสิทธิ์ทำเท่ากันหมดถ้าเราอยากมีรายได้มากขึ้นก็กดเชิญตรงนี้นะครับแล้วก็คัดลอกเนื้อหาตรงนี้เนี่ยไปโพสต์ไปแชร์ไปแนะนำต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok สามารถแนะนำโปรโมทต่อได้เลยทุกช่องทางขึ้นอยู่กับความถนัดความสามารถของเพื่อนๆได้เลยว่าจะทำหรือว่าไม่ทำในส่วนการแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับส่วนด้านล่างเนี่ยมีการกรอก ไอ ดี คำเชิญหรือว่ากรอกรหัสโค้ดแนะนำของเพื่อนๆเนี่ยถ้ามีของเพื่อนเนี่ยก็ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยเนาะเพื่อที่จะรับในส่วนของยอดเงินเพิ่มเติมหรือว่าคะแนนเพิ่มเติมมีของเพื่อนใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยไม่จำเป็นต้องกรอกของผมก็ได้นะตามความสะดวกความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลยไม่ได้บังคับนะเมนูที่สองเนี่ยเป็นงานประจำในการทำภารกิจรับในส่วนของคะแนนเหรียญทอง และก็ตั๋วเงินเขียวนะเราสามารถทำได้ทุกวันวันละหนึ่งรอบนะครับเมนูที่สามนะครับเป็นงานโต้ตอบในการรับคะแนนเหรียญทองเพิ่มเติมนะครับเราก็สามารถรับคะแนนเหรียญทองตรงนี้เพิ่มเติมได้เลยต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของเมนูฝั่งด้านซ้ายมือกันบ้างนะครับอันแรกเนี่ยจะเป็นการหมุนวงล้อนะครับเมื่อเราเล่นเกมไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยเราจะได้รับสิทธิ์ในการหมุนวงล้อในการรับเงินเพิ่มเติมนะครับตั้งแต่ ยี่สิบ บาทจนถึง หกร้อย บาทในการหมุนตรงนี้นะครับอันที่สองนะครับผมก็เป็นการเล่นเกมโต้ตอบนะครับงานโต้ตอบในการหมุนวงล้อนะแนะนำให้เรารับเงินแค่ในแอปเกมเท่านั้นนะครับของรางวัลอื่นๆเนี่ยไม่ต้องกดรับนะส่วนด้านล่างนะครับสองร้อยห้าสิบ บาทตรงนี้เป็นการกรอกรหัสการเชิญเพื่อนนะครับถ้ามีรหัสก็กรอกลงในช่องนี้ได้เลยฝั่งขวามือนะครับก็จะมีกล่องของขวัญแล้วก็ วี ไอ พี กล่องของขวัญเนี่ยจะเป็นเงินปันผลนะครับที่เราสามารถกดรับคะแนนเหรียญทองได้เลยนะครับตามนี้ส่วน วี ไอ พี ตรงนี้ไม่ต้องสนใจนะถ้าของใครไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามันเป็นการเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับส่วนการเล่นเกมเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเป็นรูปสุนัขนะแล้วก็รังผึ้งเราต้องวาดรูปดินสอเนี่ยกดวาดเข้าไปนะนี่ครับกดวาดนะครับนี่ครับไม่ให้ผึ้งเนี่ยมาต่อยสุนัขของเรานะครับป้องกันอย่างไรก็ได้ให้มันไม่มาต่อยสุนัขของเราแค่นี้เลยนะครับหลักการเล่นนะครับเราก็เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมอ่านี่ครับทำอย่างไรก็ได้ไม่ให้ผึ้งเนี่ยมาตอดนะครับผมนี่ครับทำแบบนี้ก็ได้มันจะมีเวลาอยู่ที่ด้านบนขวามือนะครับเมื่อครบเวลาแล้วเนี่ยเราก็จะผ่านระดับนะครับเป็นระดับถัดไปนะครับผมเราก็จะได้รับเงินขึ้นมาแบบนี้แล้วก็กดรับเงินตรงนี้ได้เลยประมาณนี้นะครับต่อมาการถอนเงินมีการถอนโดยการใช้ตั๋วเขียวแล้วก็เหรียญทองนะมีสองแบบการใช้ตั๋วเงินเขียวเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับสูงสุดในการถอนเงินแต่ว่าเราจะต้องทำตามภารกิจที่เขากำหนดไม่ว่าจะเป็นการเช็คอินหรือว่าการเล่นผ่านด่านนะครับการเชิญเพื่อนอะไรต่างๆเนี่ยเราต้องทำให้ครบถึงจะทำการแลกได้แต่ถ้าเราไม่อยากทำภารกิจเลยกดมาที่คะแนนเหรียญทองคะแนนเหรียญทองเนี่ยจะใช้ หนึ่งหมื่น คะแนนในการแลกเงินตรงนี้ขั้นต่ำสิบ บาทแลกได้สูงสุดไม่จำกัดมีคะแนนเหรียญทองเท่าไหร่ก็แลกได้เลยกรอกเบอร์ wallet ในการรับเงินนะครับที่ผมถอนมาล่าสุดเนี่ยจำนวน หกสิบ บาทจุดแปดศูนย์ สตางค์นะครับก็ได้รับเงินจริงแน่นอนแอปนี้จ่ายจริงนะครับใครสนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูเล่นฟรีได้จริงฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดตัวแอปกันก่อนนะครับผมสำหรับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับวิธีการดาวน์โหลดเนี่ยก็ให้เราดูรูปด้านซ้ายมือแล้วก็ดูชื่อแอปด้วยนะครับจากนั้นก็ค้นหาได้ในส่วนของ Google Play Store บนมือถือ Android ได้เลยนะครับสำหรับตัวแอปที่ผมใช้ในการเล่นเกมแล้วก็ทำการถอนเงินมาล่าสุดนะครับผมถอนเงินจากแอปนี้เลยนะใครที่มีแอปนี้อยู่หรือว่ายังเล่นอยู่เนี่ยก็ยังเล่นแล้วก็ทำเงิน True Money Wallet ได้เหมือนเดิมส่วนใครที่เป็นมือใหม่เพิ่งผ่านเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกแล้วอยากจะลองดาวน์โหลดไปเล่นให้เราค้นหาตามชื่อนี้ได้เลยหรือว่าจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้ผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไปให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยในส่วนของวิธีการสมัครแอปนี้ผมจะแนบวิธีการสมัครไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นวิธีการสมัครวิธีการถอนเงินและก็หลักฐานการถอนเงินทั้งหมดนะครับทุกอย่างที่ผมเคยรีวิวไปผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างนะครับสามารถกดเข้าไปดูได้เลยถ้าเราอยากจะดูการใช้งานในคลิปนี้ก็สามารถดูในส่วนของคลิปนี้ทั้งหมดได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้งาน การถอนเงินครั้งล่าสุดที่ผมได้รับเงินมานะ ในส่วนของเมนูเนี่ยมีทั้งหมดนะครับสามเมนูด้านล่างเลยสำหรับเมนูที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของการเชิญเพื่อนนะ การเชิญตรงนี้เนี่ยทุกคนสามารถทำได้ทุกคนมีสิทธิ์ทำเท่ากันหมด ถ้าเราอยากมีรายได้มากขึ้นก็กดเชิญตรงนี้นะครับ แล้วก็คัดลอกเนื้อหาตรงนี้เนี่ยไปโพสต์ไปแชร์ไปแนะนำต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok สามารถแนะนำโปรโมตต่อได้เลยทุกช่องทาง ขึ้นอยู่กับความถนัดความสามารถของเพื่อนๆได้เลยว่าจะทำหรือว่าไม่ทำในสองการแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยมีการกรอก ไอ ดี คำเชิญ หรือว่ากรอกรหัสโค้ดแนะนำของเพื่อนๆเนี่ยถ้ามีของเพื่อนเนี่ยก็ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยเนาะเพื่อที่จะรับในส่วนของยอดเงินเพิ่มเติม หรือว่าคะแนนเพิ่มเติม มีของเพื่อนใช้ของเพื่อนก่อนได้เลย ไม่จำเป็นต้องกรอกของผมก็ได้นะ ตามความสะดวกความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลย ไม่ได้บังคับนะ เมนูที่สองเนี่ยเป็นงานประจำในการทำภารกิจรับในส่วนของคะแนนเหรียญทอง และก็ตั๋วเงินเขียวนะเราสามารถทำได้ทุกวันวันละหนึ่งรอบนะครับเมนูที่สามนะครับเป็นงานโต้ตอบในการรับคะแนนเหรียญทองเพิ่มเติมนะครับเราก็สามารถรับคะแนนเหรียญทองตรงนี้เพิ่มเติมได้เลย ต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของเมนูฝั่งด้านซ้ายมือกันบ้างนะครับอันแรกเนี่ยจะเป็นการหมุนวงล้อนะครับเมื่อเราเล่นเกมไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยเราจะได้รับสิทธิ์ในการหมุนวงล้อในการรับเงินเพิ่มเติมนะครับตั้งแต่ ยี่สิบ บาทจนถึง หกร้อย บาทในการหมุนตรงนี้นะครับอันที่สองนะครับผมก็เป็นการเล่นเกมโต้ตอบนะครับงานโต้ตอบในการหมุนวงล้อนะแนะนำให้เรารับเงินแค่ในแอปเกมเท่านั้นนะครับของรางวัลอื่นๆเนี่ยไม่ต้องกดรับนะส่วนด้านล่างนะครับสองร้อยห้าสิบ บาท ตรงนี้เป็นการกรอกรหัสการเชิญเพื่อนนะครับถ้ามีรหัสก็กรอกลงในช่องนี้ได้เลย ฝั่งขวามือนะครับก็จะมีกล่องของขวัญแล้วก็ วี ไอ พี กล่องของขวัญเนี่ยจะเป็นเงินปันผลนะครับที่เราสามารถกดรับคะแนนเหรียญทองได้เลยนะครับตามนี้ส่วน วี ไอ พี ตรงนี้ไม่ต้องสนใจนะถ้าของใครไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามันเป็นการเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับส่วนการเล่นเกมเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเป็นรูปสุนัขนะแล้วก็รังผึ้งเราต้องวาดรูปดินสอเนี่ยกดวาดเข้าไปนะนี่ครับกดวาดนะครับนี่ครับไม่ให้ผึ้งเนี่ยมาต่อยสุนัขของเรานะครับป้องกันอย่างไรก็ได้ให้มันไม่มาต่อยสุนัขของเราแค่นี้เลยนะครับหลักการเล่นนะครับเราก็เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมอ่านี่ครับทำอย่างไรก็ได้ไม่ให้ผึ้งเนี่ยมาตอดนะครับผมนี่ครับทำแบบนี้ก็ได้มันจะมีเวลาอยู่ที่ด้านบนขวามือนะครับเมื่อครบเวลาแล้วเนี่ยเราก็จะผ่านระดับนะครับเป็นระดับถัดไปนะครับผมเราก็จะได้รับเงินขึ้นมาแบบนี้แล้วก็กดรับเงินตรงนี้ได้เลยประมาณนี้นะครับต่อมาการถอนเงินมีการถอนโดยการใช้ตั๋วเขียวแล้วก็เหรียญทองนะมีสองแบบการใช้ตั๋วเงินเขียวเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับสูงสุดในการถอนเงินแต่ว่าเราจะต้องทำตามภารกิจที่เขากำหนดไม่ว่าจะเป็นการเช็คอินหรือว่าการเล่นผ่านด่านนะครับการเชิญเพื่อนอะไรต่างๆเนี่ยเราต้องทำให้ครบถึงจะทำการแลกได้แต่ถ้าเราไม่อยากทำภารกิจเลยกดมาที่คะแนนเหรียญทองคะแนนเหรียญทองเนี่ยจะใช้ หนึ่งหมื่น คะแนนในการแลกเงินตรงนี้ขั้นต่ำสิบ บาทแลกได้สูงสุดไม่จำกัดมีคะแนนเหรียญทองเท่าไหร่ก็แลกได้เลยกรอกเบอร์ wallet ในการรับเงินนะครับที่ผมถอนมาล่าสุดเนี่ยจำนวน หกสิบบาทจุดแปดศูนย์ สตางค์นะครับก็ได้รับเงินจริงแน่นอนแอปนี้จ่ายจริงนะครับใครสนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูเล่นฟรีได้จริงฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ